สวัสดีครับ
วันนี้เราก็อยู่กันที่โรงแรม SERENE PHLA รีสอร์ท ไปดูห้องน้ำกัน
เดิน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 
นี่วันนี้ห้องน้ำไม่มีอ่างนะ
มันจะใช่เป็น
มีฝักบัวเหมือนไฟเลย
เดี๋ยวเราจะไปรีวิวห้องนู้นต่อ
<laughs> พี่เขียวว่าห้องนู้นก็เหมือนห้องนี้ เตียงนอน
ห้องนู้นก็เหมือนห้องนี้นะ
นึงนะ
แต่ว่าห้องนี้มัน
อันนี้เป็นสวนน้ำนะทุกคน แต่สวนน้ำอันนี้เนี่ยเพิ่งเปิดวันแรกนะ คือวันนี้เลย เปิดเวลาบ่ายสองโมงนะ เดี๋ยวตอนเย็นๆไปเล่นกัน
เฮ้ย
ไปแล้วทุกคน ตอนนี้คอปก็อยู่ที่สไลเดอร์แล้ว ขึ้นไปเลย ขึ้นเลย
ว่าน้ำตก
หลบนะครับ ฮะ โอเคค่ะ ไปคอปเตอร์ถึงสไลเดอร์แล้วไปเลย
ไทเดอร์เขาก็
อันใหญ่เลยครับ พี่เค้กลงไปรอรับ พี่เค้กขอลงไปก่อนได้ไหม
เฮ้ย
คอปเตอร์ลงไปก่อนเลยไปเลย
เฮ้ยอ้า
คอปเตอร์ถึงหรือยังเนี่ย
เฮ้ย ตอนนี้ก็อยู่
เอาแล้วเรามาหลบทำไมใต้นี้เนี่ย
เดี๋ยวแม่จะเข้าไปเรื่อง
มาเร็วคอปเตอร์
ไม่หรอกไม่หรอกไม่เอา แล้วก็สไลเดอร์ไหนเรา สไลเดอร์นี้ไม่หรอกอ๋อโอ้ยแต่ว่าเต็มมากเลยสไลเดอร์
ไปเลย พี่เค้กว่ามันลื่นนะทำไมคอปเตอร์ไม่ลื่น คอปเตอร์ขึ้นอันนี้กัน พี่เค้กไม่มีขา หลบพี่เค้กนะ อันใหญ่บ้างไปคอปเตอร์ไป พี่เค้กลงก่อนได้ไหมเนี่ย ลงไปเลย ทำไมมันหนืดนะ คอปเตอร์ลงพร้อมกับพี่เค้กดิไม่หนืดแน่นอน
โอ้ย
ลงพร้อมกับพี่เค้ก
ขับรถ ยิงซะเ
กางเกง ไปเลย โอ้ทำไมอยู่กับคอปเตอร์แล้วมันช้าจังเลย พี่เค้กลงคนเดียวแล้วมันไหว ลงอันไหนต่อคอปเตอร์ อันนี้บ้างไหม อันนี้บ้างไหมสไลเดอร์เนี่ย คู่กันเลย อันนี้บ้างมา อุโมงค์น่ากลัวมากเลยคอปเตอร์ไวมากเลย
น่ากลัวแล้ว ว่า น่ากลัวคิดว่าแล้วนะ
ไม่เท่าไหร่ ถึงแล้วบอกพี่เค้กด้วยนะ
โอเค ไปเอ้ย นี่แล้ว
หนีพี่เค้กไปนะเดี๋ยวชน ไปคอปเตอร์เปลี่ยนไปเล่นอันนั้นมั่ง
ทั้งหมดยิงไม่ได้
คอปเตอร์จะปีนได้ปะเนี่ย
ของขึ้นไปเหรอ
นั่นดิ
ไลเดอร์จะเล่นไงอ่ะ
มันน่าจะมีที่ปีนอยู่นะ มันไม่ใช่สไลเดอร์นะคะ อ๋อ ตรงนั้นมันลื่นอะ เดี๋ยวพี่เค้กไปก่อนนะ
ไม่ใช่ด่านสไลเดอร์
เดี๋ยว มาเรามาเล่นอันนี้ต่อ แต่ตอนนี้ขึ้นได้แล้ว เติมขึ้นไม่ได้เลย เอ้ย อึ๊บ ได้ไหม
ได้เพราะว่าเขาเหยียบตรงนั้นอยู่
เว้ยคอปเตอร์เดี๋ยวพี่เค้กไปก่อนนะ มาเร็ว
ด้วย ถ้าตกขึ้นมาไม่รับทาน
ไม่รับผิดชอบเหรอ
พี่ชอบ
มันขึ้นยากอะคอปเตอร์ เดินมา
มา
ยืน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 
สัญญาณนะว่าจะไม่แกล้งเหมือนเมื่อกี้
พี่เค้กไม่ได้แกล้ง ไปเร็ว ขึ้นอันนี้ก็ได้มาขอบขึ้นนี้
อีกต้อง ออกทางนี้เนาะ
เดี๋ยวพี่เค้กขึ้นไปก่อนนะ มาเลยจับมือ สองมือ
ช่องเลย
เร็ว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 พยายามช่วยตัวเองขึ้นมานะจ๊ะ
มันไม่ขึ้น
ขึ้นไปบนสีแดงนี่ แล้วจะขึ้นยังไง หรือคอปจะไปรอพี่เค้กที่อันนู้น
เราไม่เห็นที่นู้น
มา มาเล่นโซนนี้บ้างเร็ว
แล้วเขาไม่ที่เหยียบแล้ว
ทำไมมันขึ้นลำบากจังคอปเตอร์
คือลำบากแบบนี้
เอื้อผู้
มันจะเกิดแบบ ตรงนี้จ้ะ
จะกระโดดแทมโบลีนเหรอ ได้ได้
เออเหมือนที่นั่งเล่นนะ
และก็ตก เอาขาก้าวขึ้นไปเลยค่ะตรงนี้ ก้าวขึ้นไปก้าวขึ้นไป สองข้าง ปีนไปต่อ เอาขาขึ้นมาอีก พี่เค้กรู้สึกว่ามันลำบากไปเนี่ย
เดี๋ยวละ
อย่าเพิ่ง
ที่ตรงนี้
โอ๊ย มันจะล่วงอะเมื่อกี้
จะโดดกัน แขนจะ โอ้ย ยังใจให้แต่ไหน
มาคอปเตอร์ลงตรงนี้ลงตรงนี้ พี่เค้กลงก่อนนะ ปุ้ง แล้วขึ้นตรงไหนอะคอปเตอร์ พี่เค้กขึ้นตรงนี้ไหมคอปขึ้นตรงนี้ ขึ้นมาเร็วคอปเตอร์
เฮ้ย เฮ้ย
มันยากขนาดนั้นไหมอะ
โอ้โห
ไปพี่เคไปก่อนเดี๋ยวพี่เคไปก่อน แล้วคือดูท่าเดิน ไปเร็วจ้า ไปฉลามมางับแล้ว
ฉลามอยู่ใต้น้ำ
พี่เคขอไปก่อนได้เปล่า
ผมขอไปก่อน
มันมันจะใช้เวลานานนะคอปตี้
มันต้องดูตัวอย่างของ
เออ ดูตัวอย่างครับ
เฮ้ย
ก็มาด้วยกันจะเป็นไรไป
ดูท่าเขาก่อน
โอ๊ย พี่เค้กข้ามไปดีกว่า พี่เค้กไปไม่รอด มันไปไม่ได้จริงๆ พี่เค้กวิ่งไปไม่ได้จริงๆ เอ้ย พี่เค้กออกมาแล้วคอปเตอร์ไม่ไหวจริง ไปคอปเตอร์ไป ไปเล่นสไลเดอร์กัน
เล่นไทยดอเด็กกัน
ไปลอดอันนั้นกันคอปนู่น มาน้ำนู่นนี่คอปลอดอันนี้กันมาเร็ว ลอดน้ำ เห็นม้าน้ำเปล่ายืนพ่นน้ำอยู่อ่ะ คอปเตอร์ ม้าน้ำใช่ม้าน้ำ ลงอันไหนต่ออ่ะ พี่เค้ก เค้กลงไปก่อน อย่าเพิ่งนะอย่าตามมานะโอ๊ยถ้าตามมาชนกันล้มเลยหัวแตก
หัวแตกบอก ตาย
เร็วมากคอปเตอร์
ของใคร ของใครเหรอ
พี่เค้กอะไรเร็วมาก เพราะมันจะหล่นลงมาแล้วมาให้มันหล่นลงมาหน่อย จริงพี่เค้กแล้วบอกคอป คอปเตอร์ไปเล่นอันใหญ่กันนู่น ไป โอ้ยคอปเตอร์ คอปเตอร์ยิงพี่เค้กทำไมอ่ะ
เล่นน้ำน้ำ มาน้ำหนู อะไรมาน้ำอยู่
เล่นอันนี้กันคอป
อยู่ได้เหรอ
มันไม่สูงอ่ะ โอ๊ยคอปเตอร์พัก มาดูคอปเตอร์นะคะ เขามาอย่างเชื่องช้า
โอ้ย
เอออย่าไปยืนอยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยวคนมา ปิว รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
รอบที่ห้า
เล่นเยอะเกินไปแล้ว
สามพี่เลยให้โย ยา
มันอะไรขนาดนั้น นี่เดี๋ยวจะให้คอปเตอร์พาลงละ เตอร์พาลง ถือไว้นะ
โอเค
อย่าจับลงสิจ๊ะ จับข้างๆ อย่าจับตรงนั้น จับดีๆนะ อย่าให้โทรศัพท์กระแทกนะ
โอเคเขาจับไหมถ้าเขา
จับดีๆ
ถ้าโทรศัพท์
ให้ให้มันอยู่แบบนี้ ไม่ให้มันกระแทกไปเลย จับให้อย่าให้มันหลุดมือนะ
โอเค เฮ้ย ดูกัน
เล่นอะไรต่อคอปเตอร์
เราก็ดูถูกพิเศษกัน
มาเล่นอันนี้กันคอป ให้ถ้วยมันเทใส่หัว คอปเตอร์มานี่ ไปลงสีนั้นกัน แล้วก็ไปเล่นสระนั้นกันสระผู้ใหญ่ ลงอันนี้กันจะไปสระผู้ใหญ่ต้องลงอันนี้ เฮ้ย ตึงหนืดปะเนี่ย ไหลช้ามาก ว่ายพี่เค้กมานี่ ตามมานี่ ไปเล่นสระผู้ใหญ่กัน นู่น เร็ว ไปเขาไปเล่นสระผู้ใหญ่บ้างเร็ว
จื้อพอดีเลยค่ะ
ตื้นพอดีเลย อุ้ยสระนี้ไม่ได้คอปเตอร์อย่ากระโดดนะ จมเลย
อืมจะไม่มีใครช่วยเลยเหรอ
ใช่ไม่มีใครช่วยเลยนะ
คนที่เข้ามาแล้ว
พี่เค้กจะไปเล่นสระผู้ใหญ่ คอปเตอร์ลงไม่ได้ครับ
ขอลงก่อน
ไม่ได้คอปเตอร์มัน
ว่าเขาลงได้หรือเปล่าถ้าลง
ลึกจริงจังคอปเตอร์พี่เค้กไปช่วยไม่ได้ ลึกมาก พี่เค้กยังยืนไม่ถึงเลย
เห็นที่จมเรือตายอยู่แล้วเหรอ
พี่เค้กยืนไม่ถึงของจริงคอปเตอร์ ลึกจริงจัง
ไปใหญ่กันครับ
<laughs> ไม่ทำไม เล่นสระใหญ่กัน สระนู้น ไป
อันนี้โรงแรมนี้
เดี๋ยวให้คอปเตอร์ใส่ชูชีพนะ คอปเตอร์ใส่ชูชีพ
อันนี้เหรอ
ใช่ นี่แหละ
ตรงนี้น่าสบาย
ถอดเลยแล้วก็ใส่ชูชีพไป ไปตอนนี้ก็มาถึงแล้ว ไปเร็ว คุยอายเลย เราก็เล่นกันมาสักพักแล้วนะ แต่ว่าไม่ได้ถ่าย
โอเคจะไปเดี๋ยวไปกินข้าว
ขึ้นไปกินข้าวกัน ไป เย็นแล้ว ขึ้นมาไหวไหมนะ ไปกินข้าวแล้ว
ไม่ไหวแล้วทุกคนเดี๋ยวไปกินข้าวก่อน
ไปแล้วขอลาไปก่อนแล้ว